สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Benny Boom Channel วันนี้นะคะเราก็อยู่กับเกม The Sims เนาะก็ เราก็จะมาเริ่มเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะ The Sims Mobile เนาะเกมนี้ก็ชื่อ The Sims Mobile นะคะใครอยากหาโหลดก็เข้าไปในเว็บนะคะ ถ้าเจอหาหาไม่เจอใน Play Store เนาะก็เคเข้าไปตั้งชื่อซิมกันก่อนเลยค่ะ โอเค ชื่อแรกนะคะก็ นามสกุลก็ C H นะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วก็ไปแรนดอมมันนิดนึง อ้าว ชื่อเปลี่ยนด้วยเฉย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะคะ ชื่อว่า อืม โอเคค่ะ เรียบร้อยไป custom The Sims กันเลย ส่วนหัวนะคะจะเป็นตาจมูกปากหูนะคะ ที่ส่วน body จะเป็นรูปร่างร่างกายนะคะกับ สีผิว สไตล์จะเป็นพวกทรงผม แล้วก็การแต่งกายเนาะ ส่วนตรงปณิธานนะคะจะเป็นพวกนิสัยอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ ไปเริ่มสร้างซิมกันเลย ส่วนหัวนะคะ เอ่อ เลือกเป็นอันนี้นะคะ สีผิวก็แน่นอนว่าเราจะต้องเลือกผิวขาวเนาะ อู้นี่ก็ขาวซีเกิน อู้เอเลี่ยนค่ะ เอเลี่ยน โอเคค่ะ ประมาณนี้เนาะ ไปปรับโครงหน้านิดนึง อ่า โอเค จากนั้นก็ไป เอ่อ เปลี่ยนผมเนาะ ผม ผมนี้ดีไหมแปลกดี ผมนี้ค่ะ ชอบผมนี้ ผมก็สีนี้เลยนะคะ คิ้วก็ เอ่อ คิ้วนี้เหมือนเดิมค่ะ เหมือนคนจีนเลย ไปที่ตานะคะ เอ่อ ตาก็ เลือกเป็นแบบนี้เนาะ ก็ไปแต่งตากัน นี่อะไรอะความเฉียงของตาเหรอ เอาเฉียงนิดนึง ความโตก็ เอาตาโตๆไปเลย เอ่อ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ รู้สึกตาจะต่ำไป โอเคค่ะ ไปที่จมูกกันเลยนะคะ จมูก ไหนดูดั้งสิ โอเคค่ะ อันนี้ก็พอได้นะ แต่ขอปรับดั้งนิดนึง โอ้ มีแบบ หลายแบบมากเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ มีความต่ำความสูงเนาะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ก็ คิดว่าโอเคแล้วนะคะ ไปที่ปากกันเลย ปากนะคะ อู้ปากบึนมากเลย เอาเป็นปากนี้นะคะ ก็ไปเปลี่ยน ความหนาความบางได้ตามใจชอบ ก็เลือกเป็นประมาณนี้นะคะ โหนกแก้ม โอ้นี่ขาวจั๊วเลยอะ สวยนะ เอาเป็นอันนี้เนาะ ปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้าง อ่ะ โอเคค่ะ ไปที่ใต้คาง เอ่อ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็หู เลือกอันเล็กที่สุดเลย แล้วก็ไปดูที่ร่างกายกันเลยค่ะ ร่างกายนะคะ ขอเลือกเป็นแบบนี้ เอ ดูแบบแข็งแกร่งแข็งแรงมากเลยนะ ขอไปปรับอะไรนิดนึง อ่ะ โอเค เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเค แล้วก็สะโพกนะคะ ความ อ่ะ โอเค อันนี้โอเคแล้ว ไปที่ ต้นขาอะไรพวกนี้นะ ก็ เลือกเป็นอันนี้นะคะ ทำไมหุ่นสีล่ำจัง เดี๋ยว ไปเปลี่ยนก่อน ขอปรับเปลี่ยน ให้มันผอมแห้งหน่อย ทำไมกล้ามมันใหญ่จัง ขอปรับกล้ามก่อน อ่ะ โอ้ยนี่แห้งมากเลย อ่า ประมาณนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ส่วนที่เหลือพวกสไตล์อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนะคะสำหรับการแต่งตัวเนี่ย ดูซิว่าจะแต่งตัวออกมาเป็นยังไง อ่า ตอนนี้นะคะเราก็แต่งตัวแล้วก็เลือกนิสัยไว้หมดแล้วเนาะ ก็นิสัยนะคะจะมีรักกีฬา รักเสียงเพลงนะคะ แล้วก็รักเอ่มครอบครัวนะ แล้วก็การแต่งตัวก็มีประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ Create a Sim ก็ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปการสร้างซิมของเราในวันนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ
Spina.
ก็ต้องขอลาไป ก่อนค่ะ
Nepsi Double.
บ๊ายบายติดตามคลิป The Sims
Goz Lavanich. Engu, uh,
ได้ช่วงหน้านะคะในช่อง
<laughs> Darsna.
Benny Boom Channel
Diblif.